สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับเพื่อนๆที่เราได้ทำการรีวิวเจ้า Venuella ไปหรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดของเกม Creature of Sonaria ไปเนี่ยนะครับใน EP ที่แล้วหรือว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เกริ่นไว้แล้วว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทำการบอกวิธีการได้รับเจ้า Venuella กันนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้า Venuella เนี่ยนะครับเป็น Creature นะที่เป็นตัวละครลับหรือว่า Secret Creature เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับทางเกมนะไม่ได้เปิดเผยหรือว่าไม่ได้บอกวิธีการว่าเราเนี่ยนะครับจะสามารถได้รับเจ้า Venuella เนี่ยได้อย่างไรบ้าง ก็คือให้ผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับก็ต้องหาวิธีเอาเองนะว่าวิธีการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับมีวิธีการได้รับยังไงบ้างนั่นเองนะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีวิธีการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับถูกค้นพบขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทำการบอกเพื่อนๆกันนะว่าขั้นตอนหรือว่าวิธีการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี TikTok หรือว่าเล่น TikTok อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 10,000 Subscribe แล้วยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการได้รับเจ้า Venuella กันเลยดีกว่าครับสำหรับวิธีการที่เราเนี่ยจะได้รับเจ้า Venuella นะครับเพื่อนๆต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้า Venuella เนี่ยนะครับเป็น creature ระดับ Secret Mission นั่นเองหรือว่า Secret Creature เลยก็ว่าได้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยนึกภาพไม่ออกว่าในเกมเนี่ยนะครับมีตัวละครไหนที่เป็น Secret Creature หรือว่าตัวละครลับบ้างเนี่ยนะครับก็ให้นึกถึงเจ้ามิลิทัวนะครับหรือว่าจะเป็นเซตินนะครับหรือว่าจะเป็นวมูล่าอะไรพวกนี้นะครับพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยนะครับล้วนเป็นตัวละคร Secret Mission หรือว่าตัวละครลับกันทั้งสิ้นเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Venuella เนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครแบบ Secret Mission หรือว่าตัวละครลับเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งวิธีการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นตัวละครลับหรือว่าตัวละครแบบ Secret เนี่ยนะครับที่มีวิธีการปลดล็อกเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากที่สุดในเหล่าบรรดาตัว Secret เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำขั้นตอนดังกล่าวกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยต้องมีในการปลดล็อกเจ้า Venuella เนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆต้องมีเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องมี creature นะที่เป็นประเภท flyer หรือว่าประเภทตัวบินนะครับเพื่อนๆ tier 3ขึ้นไปนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะดูว่า creature เนี่ยที่เรามีเป็นระดับ flyer เนี่ยนะครับมีเป็นตัวไหนบ้างเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่หน้าเกมนะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไปที่ sky ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปนะครับก็จะมี creature นะที่เป็นประเภท flyer เนี่ยนะครับทั้งหมดภายในเกมเนี่ยขึ้นมาให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถเลือกใช้ได้เลยนั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขที่เราต้องใช้ตัว flyer เนี่ยนะครับนอกจากที่จะต้องใช้ตัว flyer แล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องใช้ Creature นะที่เป็นประเภท Flyer tier 3ขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเริ่มต้นตัวนี้เนี่ยนะครับที่มันเป็น tier 1ตัวนี้เนี่ยตัวนี้คือไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยหาตัวอื่นนะที่มันเป็น tier 3อย่างเช่นเจ้าเวลดี้นะที่ผมกำลังเลือกอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น tier 3นะครับเพื่อนๆและนอกเหนือจากที่ต้องเป็นตัว Flyer แล้วก็เป็นตัวประเภท tier 3แล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับต้องห้ามใช้ creature นะที่เป็นประเภท Protovore ด้วยนะครับซึ่งวิธีการที่เราจะดูเนี่ยนะครับก็ให้ดูตรงด้านล่างนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Herbivore นะอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Carnivore ที่กินเนื้อเนี่ยนะครับอันนั้นก็ใช้ได้นะครับยกเว้น Protovore นั่นเองนะครับ Protovore เนี่ยห้ามใช้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆใช้ Protovore เนี่ยนะครับ quest เนี่ยมันจะไม่นับนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ให้ใช้ได้แค่ Herbivore Carnivore แล้วก็ Omnivore นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่สามารถจะใช้ได้นะก็คือตัวกินเนื้อตัวกินพืชแล้วก็ตัวกินทั้งเนื้อทั้งพืชได้นะครับอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆก็มีเพียง 3 เงื่อนไขนี้นะครับเพื่อนๆก็คือต้องเป็น creature นะที่อยู่ในหมวด Sky นะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องเป็น creature นะที่มี tier นะครับมากกว่า tier 3ก็คือสามารถใช้ tier 3หรือ tier 4หรือ tier 5ก็ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าห้ามต่ำกว่า tier 3นะครับแล้วก็ห้ามใช้ตัวที่เป็นประเภท Protovore นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับและสิ่งที่เราต้องเตรียมถัดไปเนี่ยนะครับก็คือตัวละครที่ชื่อลีลาชูนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะประเภท Protovore นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งวิธีการได้รับเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะสามารถได้รับเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับได้จากตู้ Protovore นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า Protovore กับ Proto Carnivore เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ Protovore เนี่ยนะครับอย่างเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับจะเป็น creature นะที่ต้องการแค่น้ำเท่านั้นเองนะครับส่วน Proto Carnivore เนี่ยนะครับเป็น creature ประเภทที่ทานเพียงเนื้อเท่านั้นนะครับเพื่อนๆจะไม่เหมือนกันนะครับระหว่าง Protovore กับ Proto Carnivore นะฮะซึ่งวิธีการได้รับเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาสุ่มเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับในตู้ Protovore Explorer Gacha ได้นั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขในการสุ่มตู้ Protovore Explorer Gacha เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องมี Protovore Explorer Gacha Token ด้วยนะครับเพื่อนๆในการที่จะสุ่มตู้นี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องใช้เห็ดอีกจำนวน 100 เห็ดในการที่เราเนี่ยนะครับจะสามารถสุ่มตู้นี้ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับมีทั้งเจ้าลีลาชูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี creature นะประเภท Flyer หรือว่าตัวบินเนี่ยนะครับที่เป็น tier 3เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสิ่งถัดไปที่เพื่อนๆเนี่ยต้องการเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องเตรียมนะครับโทเค็นชุบชีวิตนั่นเองหรือว่า Revive Token นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องเตรียมเจ้าโทเค็นชุบชีวิตเอาไว้เนี่ยนะครับจำนวน 9 เหรียญนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็โทเค็นเร่งโตนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็น Max Grow Token ก็ได้นะครับหากเป็นโทเค็นเร่งโตเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องเตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับจำนวน 3 เหรียญด้วยกันนะครับหรือว่าหากเป็นโทเค็นเร่งโตแบบ Max Grow เนี่ยนะครับเพื่อนๆใช้แค่เหรียญเดียวก็พอนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นของทั้ง 4 อย่างที่เราเนี่ยนะครับต้องเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมเนี่ยนะครับก็คือ creature ประเภท Flyer หรือว่าตัวบินนะครับจำนวน 1 ตัวนะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องเป็นตัวบินที่มี tier 3ขึ้นไปและไม่ใช่ตัวบินประเภท Carnivore นะครับเพื่อนๆอย่างที่2นะครับที่เราต้องเตรียมเนี่ยนะครับก็คือเจ้าลีลาชูนั่นเองนะครับก็คือเจ้า creature ที่เป็นประเภท Protovore นั่นเองนะครับอย่างที่3เนี่ยนะครับก็คือเหรียญโทเค็นชุบชีวิตนะจำนวน 9 เหรียญด้วยกันนะครับอย่างที่ 4 ก็คือโทเค็นเร่งโตนะครับเพื่อนๆจำนวน 3 เหรียญนะครับหรือว่าหากเป็น Max Grow Token เนี่ยนะครับให้เราเตรียมมา 1 เหรียญนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นของทั้ง 4 อย่างที่เราต้องเตรียมนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในภารกิจในการปลดล็อกเจ้า Venuella เนี่ยนะครับแนะนำให้มีจำนวนคนในการทำในการปลดล็อกเนี่ยนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย2คนด้วยกันนะครับเพื่อนๆโดยให้คนที่ต้องการที่จะปลดล็อกเจ้า Venuella เนี่ยนะครับเป็นคนเล่นเจ้าลีลาชูนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้เจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับเข้าไปภายในเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยหลังจากที่เราเข้ามาภายในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนำเจ้าลีลาชูนะครับเพื่อนๆไปที่ map ทะเลทรายนั่นเองนะครับก็คือตรง Desert Oasis นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยนำเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับเข้าไปในพื้นที่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าเงื่อนไขในการที่จะปลดล็อกเจ้า Venuella เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะครับใช้เจ้าลีลาชูนะครับเพื่อนๆทำการฆ่าหรือว่าสังหารเนี่ยนะครับ creature ที่เป็นประเภทตัวบินเนี่ยนะครับจำนวน 10 ครั้งนั่นเองนะครับแต่มีข้อแม้ว่าเจ้าตัวบินที่เราทำการฆ่าเนี่ยนะครับต้องเป็นตัวบินนะที่มี tier เนี่ยนะครับเป็น tier 3ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องไม่ใช่ตัวบินที่เป็นประเภท Proto Carnivore ด้วยนะครับเพื่อนๆและตัวบินตัวนั้นนะครับเพื่อนๆต้องมีอายุเนี่ยนะครับเอชครบ100นั่นเองนะครับเพื่อนๆวิธีการดูเอจเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยดูทางด้านซ้ายล่างนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีตัวเลขของเอจเนี่ยขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนโดยเอจ100เนี่ยนะครับรูปนาฬิกาทรายเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีส้มทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกง่ายๆว่าให้เราเนี่ยนะครับใช้เจ้าลีลาชูนะครับเพื่อนๆในการสังหารหรือว่าฆ่า creature ตัวบินนะ tier 3ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆโดยตัวบินตัวนั้นนะครับต้องโตเต็มที่แล้วนั่นเองนะครับและก็จะมีข้อแม้อีกนะครับเพื่อนๆให้เราเนี่ยนะครับสังหารภายในฤดูซัมเมอร์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องสังหารที่ Desert Oasis ด้วยนะครับเพื่อนๆโดยวิธีการดูว่าเป็นฤดูซัมเมอร์หรือยังเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยดูที่ขวาบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีฤดูบอกนั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับเป็นฤดู autumn นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะยังไม่สามารถทำได้นะครับเราต้องให้ตรง autumn เนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นฤดูซัมเมอร์หรือว่าฤดูร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆจึงจะสามารถเริ่มทำภารกิจได้นั่นเองนะครับและสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับก็คือให้เราเนี่ยต้องทำในพื้นที่ Desert Oasis เท่านั้นนะครับเพื่อนๆโดยวิธีการดูว่าเราอยู่ใน Desert Oasis หรือเปล่าเนี่ยนะครับให้เราดูต่อจากAutumn นั่นเองนะครับเพื่อนมันก็จะเขียนบอกอยู่นะว่าเราเนี่ยอยู่ใน Desert Oasis หรือเปล่านะครับซึ่งหากเราไม่ได้อยู่ใน Desert Oasis เนี่ยมันจะไม่เขียนบอกนะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกอยู่ว่าขณะนี้เนี่ยนะครับเราได้อยู่ใน Desert Oasis หรือว่าในทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยหลังจากที่เรานำเจ้าลีลาชูเนี่ยนะครับเข้ามาในพื้นที่ทะเลทรายเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยรอฤดูซัมเมอร์เนี่ยหรือว่าฤดูร้อนเนี่ยนะครับเปลี่ยนเข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยสมมุติว่าหากเนี่ยตอนนี้เป็นฤดูร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยนะครับที่จะมาช่วยเราในการปลดล็อกเจ้า Venuella เนี่ยนะครับก็ให้เข้ามาภายในเกมนะครับโดยเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ให้ใช้เป็น creature tier 3 3 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องเป็นตัวบินนะครับเพื่อนๆแล้วก็ต้องไม่ใช่ตัวบินที่เป็นประเภท Proto Carnivore ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับใช้เจ้าลีนาชูเนี่ยนะครับในการสังหารเพื่อนนะครับเพื่อนๆจำนวน 10 ตัวนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับก็จะปลดล็อกแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนซึ่งหลังจากที่เราทำภารกิจสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาที่ขวาล่างนะข้างๆวงล้อตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันก็จะบอกประมาณว่าเราเนี่ยนะครับทำภารกิจของเจ้า Venuella เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ้อแล้วผมลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับต้องทำภารกิจเนี่ยให้เสร็จภายในฤดูร้อนของในขณะนั้นนะครับซึ่งสมมุติว่าเราเนี่ยกำลังทำภารกิจอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าเราเนี่ยทำไม่ทันภายในฤดูร้อน และมีการเปลี่ยนฤดูร้อนออกจากเกมไปเป็นฤดูอื่นเนี่ยนะครับหากเราต้องการทำภารกิจของเจ้า Venuella ต่อเนี่ยนะครับเราต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าใน1ฤดูร้อนเนี่ยนะครับเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับเพื่อนๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเตรียม Revive Token หรือว่าโทเค็นชุบชีวิตเอาไว้นะครับเพราะว่าภารกิจนี้เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำแบบสะสมได้นั่นเองนะครับคือเราต้องทำแบบรวดเดียวให้เสร็จภายในฤดูร้อน 1 ฤดูร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับก็จะทำการปลดล็อกภายในเกมเราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยหลังจากที่เจ้า Venuella ปลดล็อกมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะยังไม่ได้เจ้า Venuella เข้ามาใน ID นะครับเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยนะครับก็คือให้เราเนี่ยกดไปที่ Buy Creature ทางด้านล่างนะครับเพื่อนๆเราก็เลื่อนตู้กาชานะไปที่ตู้ Protowar Explorer กาชานะครับเพื่อนๆก็คือตู้เดียวกับเจ้าลีลาชูที่เรา มาทำการสุ่มกันไปตั้งแต่แรกนะครับซึ่งหลังจากที่เราทำการปลดล็อกเจ้า Venuella ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับในตู้ Protowar Explorer กาชาเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้า Venuella เนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้า Venuella เนี่ยนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์การได้รับเนี่ยหรือว่าในการสุ่มเนี่ยอยู่ที่ 7.69% นั่นเองนะครับเพื่อนซึ่งเงื่อนไขในการที่เราจะสุ่มตู้ Protowar Explorer กาชาเนี่ยนะครับเราต้องใช้นะครับ Protowar Explorer กาชาโทเค็นนะครับเพื่อนๆก็เป็นเหรียญโทเค็นของตู้ Protowar นั่นเองนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เขียนว่า Protowar Explorer กาชาโทเค็นนั่นเองนะครับเพื่อนๆและก็จะใช้เห็ดเนี่ยจำนวน 100 เห็ดในการสุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆและหลังจากที่เรามีทั้งโทเค็นเนี่ยนะครับในการสุ่มพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เห็ดจำนวน 100 เห็ดในการสุ่มเนี่ยที่พร้อมแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถทำการสุ่มไปได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเจ้า Venuella แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ก็จะไม่การันตีนะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสุ่มได้เจ้า Venuella แบบ 100% นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็น creature นะที่มีโอกาส drop หรือว่ามีโอกาสในการได้รับเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ยุ่งยากมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากได้เจ้า Venuella หรือว่าสนใจเจ้า Venuella เนี่ยนะครับก็สามารถทำภารกิจนะครับเพื่อนๆเพื่อปลดล็อกเจ้า Venuella แล้วก็ทำการสุ่มเจ้า Venuella ภายในตู้ Protowar Explorer กาชาได้เลยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็สุ่มมาได้แล้ว 1 ตัวนะครับเพื่อนๆก็โอกาส drop เนี่ยนะครับค่อนข้างน้อยเพราะว่าตัวละครภายในตู้นี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆโดยก็ต้องขอขายของนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจไปทำภารกิจเองแล้วก็มานั่งสุ่มเจ้า Venuella เองเนี่ยนะครับก็สามารถไปซื้อเจ้า Venuella นะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับเพื่อนๆทางเราก็มีเจ้า Venuella เนี่ยนะครับพร้อมส่งให้เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มีสต็อกของเข้ามาแล้วนะครับยังไงก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาทำภารกิจเองแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งสุ่มเองนั่งหา กาชาโทเค็นเองด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับหรือว่าใครอยากลองทำภารกิจหรือว่าอยากมาลองสุ่มเนี่ยนะครับก็สามารถทำภารกิจเพื่อปลดล็อกเจ้า Venuella แล้วก็มาสุ่มในตู้โปรโตวอลเอ็กซ์เพลกาชาได้เลยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่างงตรงไหนเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการตอบคอมเมนต์เพื่อแก้ปัญหาให้ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ